ช่อง Tam Jai To Day เจ้าของร้านพิศวงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปลุกยักษ์ย้ายจากภายใน อันที่จริงหลินเจียก็ไม่ได้รู้หรอกว่าโจเซฟมาที่นี่เพื่อซื้อหนังสือหรือเปล่า พูดจริงๆแล้วมูเอนได้รายงานเรื่องที่กลุ่มของวินเซนต์กับบทแห่งจุดสูงสุดใกล้ถึงจุดระเบิดใส่กันอย่างเต็มที่ให้เขาฟังแล้วต่างฝ่ายต่างรอให้เกิดความขัดแย้งและสถานการณ์ก็ตึงเครียดอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ฝ่ายหนึ่งเตรียมพร้อมโจมตีครั้งสุดท้ายอีกฝ่ายก็เตรียมพิธีกรรมครั้งสุดท้ายเช่นกัน ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้โจเซฟย่อมไม่มีเหตุผลที่จะมาเยี่ยมเขาเพื่อซื้อหนังสือเลยเขาคงมาที่นี่เพื่อข้อมูลรายละเอียดของมิคาเอลและวิถีแห่งดาบอัคคีมากกว่า แต่ทุกคนที่นี่ต่างหน้าหนาเหย่งโจงไปแล้วคุณจะมาพูดแค่เรื่องธุรกิจเมื่อคุณเข้ามาในร้านของผมเหรอ มิตรภาพของเราตื้นเขินขนาดนั้นเลยเหรอ หรือการพบกันอย่างจริงใจหลายต่อหลายครั้งของเรานั้นถูกเสียยิ่งกว่าราคาหนังสือ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าเรื่องเรามาทำธุรกรรมกันอย่างฉันมิตรเพื่อกระชับมิตรกันเถอะ ใช่แล้วหลินเจียกำลังคว้าโอกาสที่ลอยมาตรงหน้า แล้วเริ่มใช้คำพูดลื่นไหลของเขาในการโปรโมทหนังสืออีกครั้ง แม้ว่าโจเซฟจะมาที่นี่โดยไม่มีเจตนาซื้อหนังสือก็ตามแต่เขาก็ต้องอับอายที่จะบอกเหตุการณ์มาเยือนแน่ๆเมื่อได้ยินคำถามนี้และจะพูดได้ก็ต่อเมื่อซื้อหนังสือแล้วเท่านั้น ทว่าเทคนิคนี้จะต้องใช้กับลูกค้าที่รู้จักกันในระดับหนึ่งเท่านั้นโดยเฉพาะพวกที่มาขอความช่วยเหลือและวิธีอันสะดวกและเหมาะสมนี้ก็จะแสดงผลที่ยืนยันประสิทธิภาพของมันครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้านี่เป็นลูกค้าธรรมดาคนอื่นคำถามนี้คงไม่ต่างจากคำถามไร้พิษภัยทั่วไปที่ถามถึงสาเหตุการมาเยือนร้านหนังสือ โจเซฟตอบคำถามนี้ไม่ออกไปครู่หนึ่งอย่างไม่น่าแปลกใจเลยเขาได้สติอย่างรวดเร็วแล้วพยักหน้าผมมาซื้อหนังสือจริงๆครับถึงหนังสือเล่มก่อนที่คุณเลือกให้ผมจะยอดเยี่ยมแต่เนื้อหามันก็ค่อนข้างล้ำลึกอยู่ ผมต้องบอกว่าทักษะการสรุปความของผมเหมือนจะตามมันไม่ทัน ดังนั้นผมเลยเชื่อว่าผมคงต้องพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ก่อนก่อนที่ผมจะอ่านมันได้อย่างเต็มที่ครับ หนังสือเล่มแรกที่เขาได้รับนั้นน่าอัศจรรย์ในด้านการเป็นตัวช่วยในการต่อสู้แต่มันก็ไม่ได้มีผลในการเพิ่มแสนยานุภาพของตัวโจเซฟเอง ในขณะที่หนังสือเล่มที่สองที่เขาได้รับมานั้นใช้อีเทอร์ของตัวเองมากเกินไปและยังคาดการอะไรไม่ได้เช่นกัน เมื่อครั้งก่อนการอัญเชิญร่างในชุดคลุมสีเหลืองนั้นต้องใช้อีเทอร์ทั้งหมดในร่างของโจเซฟร่วมกับการสังเวยส่วนหนึ่งของสิ่งอัญเชิญของจุยคาคุด้วยภายใต้สถานการณ์ปกติแล้วการทำเช่นนี้จะทำให้เขาไม่สามารถต่อสู้ต่อได้เลย หนังสือทั้งสองแทบใช้ในสถานการณ์ทั่วไปไม่ได้เลยและมันช่างน่าเสียดาย ในตอนนี้ที่เขาพยายามขึ้นสู่จุดสูงสุดและได้รับความมั่นใจมาใหม่โจเซฟก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนั่นก็คือขึ้นสู่ระดับเหนือนพา เจ้าของร้านหลินรู้อยู่แล้วแง่ละไม่จำเป็นต้องทึ่งเลยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอด จู่ๆโจเซฟก็นึกถึงตอนที่เจ้าของร้านหลินบอกให้มูเอนปิดประตูร้านในตอนที่เขากำลังจะเดินเข้ามาขึ้นมา ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเจ้าของร้านหลินรอการมาถึงของเขาอยู่แล้วเขาก็แค่จงใจแหย่เขาเล่น แม้เขาจะอ่านความคิดของโจเซฟไม่ได้ก็ตามแต่หลินเจียก็ยังปลื้มใจในตัวเองอยู่ดี ดูคุณลุงคนนี้สิประมาใหญ่แล้ว คุณมาด้วยเรื่องเป็นทางการแต่หยิบออกมาพูดไม่ได้ได้แต่พูดเออตามการนำของเราแล้วฉลับไปพูดเรื่องหนังสือ แล้วตอนนี้ก็ทำกระทั่งอธิบายยืดยาวเพื่อกล่อมตัวเอง ถึงมันจะตรงตามหลักจริยธรรมนักแต่หลินเจียก็อดหยีตาเป็นเส้นไม่ได้ในขณะที่แย้มยิ้มชั่วร้ายกับความคิดนักฉวยโอกาส นี้ อะแฮม หลินเจียคุมตัวเองแล้วกลับมาพูดด้วยโทนเสียงจริงจังการตระหนักในตนเองเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับแต่คุณควรจะมาที่นี่บ่อยๆในอนาคตนะเพราะถึงยังไงคนเราก็ไม่มีใครแก่เกินเรียนอยู่แล้ว คลังหนังสือของผมไม่เล็กเลย ดังนั้นขอแค่ถามคุณก็จะได้รับมันถ้าคุณพบว่าตัวเองมาถึงทางตันเมื่อไหร่คุณก็สามารถมาหาผมที่ร้านหนังสือได้ทุกเมื่อเลยนะครับ หลินเจียนั้นคุยโวเกี่ยวกับร้านหนังสือของเขาอย่างจริงแท้แต่เขามีหนังสือทั้งหมดบนโลกในคลังหนังสือของเขาจริงๆดังนั้นมันจึงไม่เชิงเป็นโฆษณาเกินจริงเท่าไหร่นัก โจเซฟตอบกลับจากก้นบึ้งหัวใจคุณถ่อมตัวไปแล้วครับเจ้าของร้านหลินร้านหนังสือของคุณนี่เต็มไปด้วยหนังสือที่ผมไม่แม้กระทั่งจะฝันถึงได้เลย ตาลุงนี่ยอคนเก่งดีแท้หลินเจียคิดในใจอย่างพึงพอใจ หลินเจียกลับไปนั่งเอาคางเท้ามือที่ประสานกันไว้พร้อมด้วยรอยยิ้มตามความเคยชินในสถานะปัจจุบันที่คุณอยู่ การใช้วิธีธรรมดาเพื่อพัฒนาตัวคุณเองคงไม่แสดงผลที่ชัดเจนหรอกครับโดยเฉพาะในด้านความแข็งแกร่งเชิงกายภาพ และเพราะอย่างนั้นผมเลยอยากแนะนำให้คุณขุดลึกเข้าไปดึงความสามารถภายในของคุณออกมา หลินเจียหยิบหนังสือชื่อปลุกยักษ์จากภายในออกมาจากชั้นหนังสือข้างๆ เขา ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คือแอนโทนี ร็อบบินชายผู้มีอาชีพหลักเป็นผู้ผู้สร้างแรงบันดาลใจเขามีฉายามากมายเช่นปรมาจารย์ผู้พัฒนาทัศนคติติวเตอร์ตัวท็อปของโลกปรมาจารย์ผู้ปลดผนึกศักยภาพไปทั่วโลกและอีกมากมายไม่ว่าอย่างไรเขาก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของเขา เขาให้ทั้งคำปรึกษาและการสร้างแรงบันดาลใจต่อเหล่าประธานาธิบดีเหล่าผู้นำรวมไปถึงเหล่าคนดังทั่วโลกยิ่งกว่านั้นเขายังมีบริการฝึกฝนกำลังใจให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกาด้วย การเปลี่ยนการพูดมาเป็นอาชีพที่ทำงานได้แล้วหากินกับมันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคนอื่นๆทำได้เพียงแค่จินตนาการถึงลิ้นสาลิกาที่เขาใช้ทำเช่นนี้เท่านั้นยิ่งกว่านั้นความสำเร็จของเขายังคล้ายคลึงกับสิ่งที่หลินเจียทำอยู่ในตอนนี้มาก พูดง่ายๆก็คือทั้งคู่ก็แค่ตุ๋นคนโดยใช้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ สรีระและแนวความคิด เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกเหมือนได้รับการปลอบประโลมจิตใจยกใหญ่ทว่าถ้ามันมีความสามารถที่ทำให้ผู้คนเปลี่ยนการกระทำราวกับได้ยาตามที่เขาเขียนไว้และทำให้พวกเขาเชื่อหมดใจว่าพวกเขาทำอย่างนั้นได้จริงๆล่ะก็ถ้าอย่างนั้นมันจะน่ากลัวมาก ฮ่าฮ่า ทั้งหมดทั้งมวลแล้วการที่เขามาถึงระดับนี้ในสายงานนี้ได้หมายความว่าร็อบบินจะต้องมีลูกเล่นอะไรอยู่บ้างและตอนนี้หลินเจียก็ใช้เขาเพื่อตุนคุณลุงโจเซฟ ศักยภาพของมนุษย์นั้นอยู่ภายในความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้จุดจบในตัวเองครับ มันอยู่ในวิญญาณและเจตจำนงของพวกเขาไม่ใช่ร่างกายของพวกเขา ผมบอกได้ว่าคุณต้องทุ่มเทความพยายามอย่างมากเพื่อฝึกฝนร่างกายของคุณแน่ๆและมันส่งผลดีจริงๆครับ แต่ว่าในตอนนี้คุณพบว่าตัวคุณเองไม่สามารถข้ามผ่านอุปสรรคของคุณได้และเพราะงั้นคุณควรเลือกมองเข้าไปแล้วหาตัวตนภายในของคุณได้แล้วล่ะครับ เพราะถึงอย่างไรในช่วงอายุช่วงท้ายอย่างคุณขนาดอาโนลด์ชวัสเนเกอร์ยังตัวบวมขึ้นเลย แม้ว่าเขาจะเคยเป็นตำรวจแต่โจเซฟก็เกษียณมาสักพักแล้วและควรใช้เวลานี้เพื่อบ่มเพาะตนเอง เขาสามารถกระทั่งเรียนรู้จากชวัสเนเกอร์แล้วหย่าเท้าเข้าไปในแวดวงการเมืองก็ได้ หลินเจียส่งหนังสือให้กับโจเซฟแล้วเสิร์ฟซุปไก่ของเขาเองในชีวิตคนเราควรมีเป้าหมายสองเป้าที่ควรนำตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง นั่นคือหลีกเลี่ยงความทุกข์และไล่ตามความสุขครับ เมื่อเรื่องนี้จบลงผมแนะนำให้คุณโจเซฟควรจะเริ่มพิจารณาทิศทางที่คุณอยากจะไปนะครับบางทีเมื่อคุณตัดสินใจได้คุณอาจจะปลุกยักษ์ในตัวคุณเองแล้วปีนสู่ระดับถัดไปได้ก็ได้นะครับ ส่วนทิศทางนั้นอาจารย์วิชาชีวิตผู้ละเอียดลึกซึ้งหลินเจียจะพูดแค่คร่าวๆไปก่อน เมื่อเห็นสีหน้าตกตะลึงแล้วตระหนักรู้เหมือนพบทางสว่างของโจเซฟเขาก็ฉีกยิ้มเสร็จตูละ ไม่ว่าเขาจะขายของได้ไหมนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักสิ่งที่เป็นประเด็นจริงๆคือเมื่อโจเซฟแสดงท่าทีมีแนวโน้มเป็นชายชราผู้โดดเดี่ยวแล้วออกนอกลู่นอกทางไปหลินเจียก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าการอ่านหนังสือจะช่วยพัฒนาชีวิตของเขาให้ดีขึ้นได้ ปากของโจเซฟแห้งผากในขณะที่หัวใจของเขาสั่นสะท้านครั้งล่าสุดที่เขารู้สึกคล้ายๆกันนี้คือเมื่อครั้งที่เขาค้นพบว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่จะเป็นอัศวินได้เป็นครั้งแรก ชื่อของหนังสือเล่มนั้นคือ เขตแดนวิญญาณเสมือนเนื้อหาภายในนั้นน่าอัศจรรย์ราวกับเป็นประตูบานยักษ์ย้ายที่นำไปสู่โลกที่ไม่คุ้นเคยที่เปิดออกอย่างช้าๆตรงหน้าโจเซฟ นี่เป็นวิธีการฝึกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนและทุกอย่างที่เคยรู้ก็ถูกล้มล้างไปมันคือการใช้วิญญาณของตนเองในการบ่มเพาะอีเทอร์ใช้จินตนาการเพื่อปลดผนึกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวบุคคลเมื่อกระทำการเช่นนี้ซ้ำๆกันหลายครั้งเขาจะสามารถสร้างป้อมปราการยักษ์ย้ายในวิญญาณของเขาเป็นฐานเพื่อสั่งสมพลังต่อได้ ไม่ใช่ว่านี่ไม่ต่างกับระดับพลังขั้นเหนือนพาเหรอ ช่อง Tam Jai To Day เจ้าของร้านพิศวงตอนที่สองร้อยความรู้ โจเซฟเมามายกับเนื้อหาในหนังสือ ข้อมูลทั้งหมดของมันทะลักไหลเข้ามาเต็มภวังค์ความคิดทันทีที่ดวงตาของเขามองไปที่ข้อความแต่ละคำไม่จำเป็นต้องคิดหรือขวนขวายหาความรู้เลยไร้การตรากตรำทำงานใดๆเพียงแค่อยู่เฉยๆแล้วยอมรับการไหลเข้ามาของความรู้อย่างไม่ขาดสายเท่านั้นเอง นี่เป็นความรู้สึกที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ระดับการรู้คิดของโจเซฟและวิญญาณของเขารู้สึกราวกับว่ามันถูกเติมเต็มและขยายตัวออกเรื่อย ฮ่าฮ่า มันเหมือนกับว่าความแข็งแกร่งของเขากำลังขยายตัวอย่างไม่รู้จบ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมและทุกอย่างสามารถถูกเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ทว่าโจเซฟก็หมายมาดว่าจะไม่ให้ตนเองจมในความรู้สึกนี้ เขาดึงตัวเองออกมาแล้วเบนสายตาหนีทันทีทันทีที่เขาทำเช่นนั้นการไหลบ่าของความรู้ก็จบลง ในตอนนี้เขาก็ได้จัดเรียงความรู้ของตัวเองเล็กน้อยตระหนักได้ว่าพลังของเขตแดนวิญญาณเสมือนนั้นไม่ได้เกี่ยวกับวิญญาณอย่างบริสุทธิ์ในขั้นแรกมันจะสร้างเขตแดนที่ชื่อแดนวิญญาณขึ้นมาและสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาภายใน แล้วจากนั้นเมื่อใช้จินตนาการในการปลดศักยภาพภาพเสมือนที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนก็จะถูกควบแน่นขึ้นมาและใช้ในการต่อสู้ ทว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามมองทะลุกฎเกณฑ์ของแดนวิญญาณนี้ได้หรือถ้ามีพลังไม่พอจะคงสภาพแดนวิญญาณไว้ได้ภาพเสมือนจะสูญสลายและไร้ผลในทันที แต่ในเมื่อมันมีพลังที่ทวีคูณนับร้อยหรือกระทั่งนับพันเท่า พลังนี้ย่อมทำให้จบการต่อสู้ได้ในเวลาสั้น ฮ่าฮ่า และระยะเวลาในแดนวิญญาณนี้ก็ยังอิงตามอีเทอร์ในร่างกายของเขาเอง โจเซฟรู้สึกได้ลางๆว่านี่คือแดนขั้นระหว่างระดับภัยพิบัติและระดับเหนือนพากฎเกณฑ์ การเชี่ยวชาญกฎเกณฑ์คือทางเดียวที่เขาจะได้รับระดับเหนือนพา ยกตัวอย่าง เทพพิรุณระดับเหนือนพานั้นบรรลุกฎเกณฑ์ของฟ้าร้องฟ้าผ่าพระสังฆราชแห่งโบสถ์แห่งจุดสูงสุดนั้นได้รับอำนาจของเทพเจ้าโดยตรงทว่านั่นก็เป็นพลังที่สร้างจากกฎเกณฑ์ ด้วย โจเซฟเข้าใจว่าเจ้าของร้านหลินได้มอบกุญแจที่สามารถเปิดประตูบานนั้นให้เขาได้ในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันความคิดของโจเซฟก็กระจ่างชัดด้วยความรู้ในหนังสือเหล่านี้ไม่เคยรอให้คนมาเรียนมัน แต่มันกลับถูกมอบให้โดยตัวมันเอง เหมือนที่หลินเจียพูดเมื่อก่อนไม่มีผิดเมื่อคุณอ่านหนังสือหนังสือก็จะอ่านคุณ ความรู้ทั้งหมดนี้มีชีวิต เมื่อความรู้นี้ไหลเข้ามาในใจเขามันก็ดูราวกับว่ามีเลือดใหม่ถูกฉีดเข้ามาในร่างมันตื่นตัวขึ้นมาทันทีจนสามารถคิดได้ว่ามันนอนนิ่งๆอยู่ในมุมไหนสักมุมรอจังหวะเข้ามาครอบงำทุกอย่างอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ในขณะเดียวกันสีหน้าของหลินเจียก็เกือบจะค้างจากการพยายามคงรอยยิ้มไว้ขณะมองโจเซฟที่ดูหมกมุ่นกับหนังสือไปแล้วชายหนุ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรรบกวนชายชราในตอนนี้เขาจึงลุกขึ้นรินน้ำเพื่อดื่มเอง มูเอ็นยืนรออยู่ข้างๆมาสักพักแล้วเธอพยายามจะมารินน้ำเมื่อเห็นการขยับตัวของหลินเจีย แต่เจ้าของร้านก็ยกมือขึ้นหยุดเธอแล้วยิ้มส่งสัญญาณว่าเขาทำเองได้ เพราะถึงอย่างไรช่วงนี้มูเอนก็ค่อนข้างยุ่งอยู่เธอดูแลคาเฟ่หนังสือร้านข้างๆและช่วยวินเซนต์วางแผนจัดการกับบทแห่งจุดสูงสุดได้ดีมาก เธอเป็นเด็กสาวมากความสามารถที่เชี่ยวชาญทั้งงานบ้านและชีวิตในสังคมและหลินเจียก็รู้สึกแย่ถ้าจะให้เธอมาคอยดูแลเขาแบบนี้ อะแฮม ยิ่งกว่านั้นคาเฟ่หนังสือในช่วง สองสาม วันมานี้ทำเงินได้มากกว่ารายได้รวมตลอดหลายปีของร้านหนังสือของเขาเสียอีกแม้ว่ามันจะเป็นสถานที่ชุมนุมของเหล่าสาวกก็ตามแต่พวกเขาก็ยังต้องจ่ายค่าน้ำชา ผู้ช่วยฝีมือดีแบบนี้ต้องดูแลดี ฮ่าฮ่า หลินเจียกลับมาพร้อมแก้วใส่น้ำแล้วพบว่าโจเซฟยังคงเหม่อจ้องหน้าหนังสือ เออถึงการอ่านจะเป็นเรื่องดีจริงๆก็เถอะแต่เกรงว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราคงคุยอะไรเป็นการเป็นงานไม่ได้แน่ หลินเจียเหลือบมองท้องฟ้าข้างนอกแล้วเอนตัวเข้ามาถามคุณโจเซฟเป็นยังไงบ้างครับคุณรู้สึกกระจ่างใจขึ้นบ้างไหมหรือรู้สึกว่ามันเข้าใจยากไปหน่อยครับ คุณต้องไม่ฝืนตัวเองนะครับของแบบนี้มันฝืนกันไม่ได้ไหลไปตามน้ำครับ ไม่อย่างนั้นมันจะลำบากที่คุณและจะให้ผลเชิงลบมากกว่า หลินเจียพูดพลางยื่นมือไปตบบ่าโจเซฟ โจเซฟตื่นจากภวังค์แล้วเม็ดเหงื่อก็ผุดเต็มหน้าผากของเขา นั่นมันน่ากลัวจริง ฮ่าฮ่า เขายังคงมีความกลัวตกค้างอยู่ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่นาทีและตลอดการดำเนินการก็ค่อนข้างราบรื่นแต่โจเซฟแน่ใจว่าถ้าตัวเองอ่านต่อไปอีกสักนิดเขาได้ถูกความรู้พวกนั้นขมวบแน่ จนตอนนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ขมวบเขานั้นคือความรู้หรือจินตนาการของตัวเขาเองกันแน่ ความรู้นี้ดูจะไล่ตามมนุษย์อยู่ นั่นสินะยิ่งพลังแข็งแกร่งยิ่งอันตราย โดยเฉพาะหนังสือจากเจ้าของร้านหลินยิ่งตัวดีเลย ถ้าเจ้าของร้านหลินไม่เตือนขึ้นมาทันเวลาหลักก็โจเซฟคงได้ตายแน่ โจเซฟพยักหน้าเร็วๆแล้วพูดขึ้นคุณพูดถูกผมวู่วามไปหน่อยและควรจะรอบคอบกว่านี้ของแบบนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปแท้ๆหลินเจียพยักหน้าแล้วพูดขึ้นใช่ครับคุณพูดถูกแล้วอย่าได้วู่วามแล้วหนังสือเล่มนี้ โจเซฟเข้าใจเจตนาของเขาทันที ผมซื้อครับ รอยยิ้มของหลินเจียกว้างขึ้นในขณะที่เขารับหนังสือมาแล้วจัดแจงห่อมันอย่างชำนิชำนาญ เขาใช้มือหนึ่งรับเงินแล้วส่งหนังสือด้วยอีกมือในขณะที่ให้คำแนะนำอย่าพึ่งพาอะไรที่เขียนไว้ในหนังสือนี้มากจนเกินไปนะครับคุณต้องคิดเองด้วยการหลับหูหลับตาตามอาจทำให้คุณเจอทางตันได้นะครับ โจเซฟพยักหน้าเพื่อแสดงว่าเขาจะจดจำคำสอนของเจ้าของร้านหลินไว้ หลังจากคุยกันอยู่นานพอควร ในที่สุดหลินเจียก็ระลึกถึงธุระเป็นงานเป็นการที่โจเซฟต้องการหารือกับเขาขึ้นมาได้โจเซฟเห็นด้วยกับหลินเจียอยู่ตลอดและดูเหมือนถ้าหลินเจียไม่พูดถึงมันเขาก็จะไม่ยกมันขึ้นมาพูดเลย ดังนั้นหลินเจียจึงกระแอมแล้วถามขึ้นแล้วสถานการณ์ฝั่งคุณเป็นยังไงบ้างครับการเตรียมตัวผ่านไปได้ด้วยดีไหม โจเซฟย่อมรายงานสถานการณ์ทั้งหมดต่อเจ้าของร้านหลินอยู่แล้ว ในขั้นตอนต่อไปพวกเขาจะเผยแพร่หลักฐานสำคัญที่เชอรี่ได้รับมาและเปิดเผยความจริงที่โบสถ์แห่งจุดสูงสุดใช้แก่นจันศักดิ์เพื่อควบคุมผู้คนด้วย ต่อจากนั้นก็จะเป็นการปิดล้อมวิหารกลางที่โบสถ์แห่งจุดสูงสุด หลินเจียพยักหน้าแล้วตัดสินใจให้คำใบ้กลายๆพวกคุณก็แค่ทำสุดฝีมือก็พอแล้วครับ ส่วนเจ้ากาเบรียลนั่นผมว่าเขาไม่มีพิษภัยอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นอย่าห่วงเลย โจเซฟกับคนอื่นๆควรวางใจก่อนถึงตัวหลินเจียเองจะไม่แน่ใจก็ตามแต่คนอื่นๆก็ไม่ควรเสียขวัญ ส่วนเรื่องที่เหลือเขาก็ทำได้เพียงพึ่งพาตัวเอง หลังจากส่งโจเซฟออกจากร้านไปหลินเจียก็สังเกตว่าเวลาล่วงเลยมามากแล้วจึงตัดสินใจปิดร้าน คืนนี้ชายหนุ่มจะเริ่มทำการทดลองขยายแดนนิมิตมาสู่ความเป็นจริง หลินเจียพยายามลองทำอยู่หลายครั้งแล้วแต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงการทดลองวงแคบๆในตอนแรกเขาทำได้เพียงในห้องนอนของตัวเองเท่านั้นแล้วก็ขยายมาเป็นร้านหนังสือแล้วเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะแทรกเข้าไปในความฝันของคนอื่นๆแล้วขยายแดนนิมิตของเขาออก การทดลองได้ผลดีมากชายหนุ่มพบตำแหน่งของวิหารกลางในความฝันของอัครสาวกคนหนึ่งแล้วก็กำลังจะลองจับวิหารกลางทั้งวิหารเข้าไปในแดนนิมิตของเขา การทำเช่นนั้นอาจใช้เวลาเป็นวันๆดังนั้นจึงได้บอกมูเอนไว้ก่อนให้ออกห่างจากห้องนอนเขาเอาไว้ ชายหนุ่มกำลังจะเก็บตัวฝึกวิชา